สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ เปิดออกมา กลิ่นตู้เสื้อผ้า เหม็นอับมากเลยครับ ผมมีเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้ตู้เสื้อผ้าเราเปิดตู้ออกมาละ กลิ่นหอมฉุยไม่เหม็นอับ จากตู้เสื้อผ้าเราครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ แล้วก็เจาะใบครับ เจาะ พอเจาะครบแล้วได้แล้วใช่ไหมครับ พอเจาะครบแล้ว แล้วก็ตัดขวด ตัดขวดออก นะ ตัดขวดออกเลยครับ ที่เราตัดขวดเนี่ย เพราะเวลาเราจะเปลี่ยน ตัวน้ำหอมไงครับ เราถึงจะต้องตัดขวด พอตัดได้ อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ตัดได้อย่างนี้แล้วก็ เราเตรียม น้ำยาปรับผ้านุ่ม ชนิดไหนก็ได้ครับ ไม่เน้นยี่ห้อ แต่เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ เขาจะมีความหอมอยู่ในตัวเขาครับ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ นะครับ ม้วน กระดาษทิชชู่ม้วนนะครับ ทิชชู่ม้วน ม้วน ม้วนไป ม้วนแบบนี้ครับกระดาษทิชชู่ม้วน แล้วก็ใส่ ครับ กระดาษทิชชู่ม้วน กระดาษทิชชู่ม้วน ม้วนไปเลยครับ ถ้า กระดาษทิชชู่บ้านไหนหมดมีสำลีก็ใช้สำลีได้นะครับ เราไม่ต้องใช้กระดาษทิชชู่อย่างเดียวก็ได้ เราใช้สำลีก็ได้ครับ แล้วก็เอาเนี่ยปรับผ้านุ่มเรานะครับ เทลงไป เทลงไปเลยนะครับ เทลงไป หอม หอมเลยครับ นะครับ เทลงไปครับ แล้วก็เอาขวด ที่เราตัดไว้นะครับ นะครับเราต้องตัดไว้ ก็ครอบลงไปครับ ครอบลงไป เพราะทำไมเราถึงต้องตัดขวดใช่ไหมครับ เพราะเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยครับ เปลี่ยน เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยกลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ พอเวลาเราเปลี่ยนกระดาษทิชชู่ แล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ เราถึงต้องตัดครับ เนี่ยครับ ตู้เสื้อผ้าเราที่เหม็นกลิ่นอับ ทำตามสูตรแบบนี้เลยครับ แล้วก็เอามาวางไว้ที่ตู้เสื้อผ้าเรา กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม ยี่ห้อไหนก็ช่างครับ มีความหอมเลยครับ พอเราเอามาไว้ที่ตู้เสื้อผ้าเรา จากตู้เสื้อผ้าเราที่เหม็นอับ เปิดมาแล้วเหม็นอับ ความอับความเหม็นอับไม่มีเลยครับ หายไปเลยครับ เปิดมาก็มีแต่ความหอมครับ เนี่ยครับ พอเปิดออกมาก็มีแต่ความหอม ครับ ขอบคุณมากครับ